ขอเชิญร่วมงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวัดหลังคาแดงตำบลไผ่หลิวอำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรีระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เก้าวันเก้าคืน โดยมีกำหนดการดังนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิธีสวดถอนเวลา สิบสามนาฬิกา วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิธีบวงสรวงเวลา เก้านาฬิกา พิธีพุทธาภิเษกเวลา สิบห้านาฬิกา วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิธีเปิดงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตเวลา เก้านาฬิกา วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัดหวายลูกนิมิตเวลา เก้านาฬิกา บวชนาคหมู่เวลา สิบสามนาฬิกา พบกับมหกรรมคอนเสิร์ต เก้าวัน เก้าคืน วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สนุกสนานกับรำวงย้อนยุคคณะช่อมาลี
สักนิดหนึ่งละกันนะจ๊ะ วอนลมฝากรักละกันจ้า เฮ้เฮ้ สวัสดีค่ะ ยามลมโชยมาพาแต่หน่วงหนัก
วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบกับนักร้องสาวแพรทองทอร์นาโดเต็มวง
เคยมีผัวมาเถื่อหนึ่ง แล้วก็มีอีกเถื่อหนึ่ง พอแต่คนสันดานบ่ดี
วันที่ สามสิบเอ็ด ส่งท้ายปีเก่า พบกับนักร้องหนุ่มหุ่นสมาร์ทบาสวงกันเองเต็มวง
ไม่อาจบอกว่ารักเธอมากแค่ไหนบอกเลยทั้งใจจะมีเพียงแค่เธอแม้วันคืนไม่ได้เจอไม่ต้องกลัวเพ้อไม่มีใคร
วันที่หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนรับปีใหม่พบกับนักร้องหนุ่มเสียงดีนันอนันต์ไมทองคำเต็มวง
ใจแอบเหงาในห้องเช่าข้างโรงงาน คนไกลบ้านใจลอยไปถึงบ้านเรา
วันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบกับนักร้องหนุ่มยอดฮิตไผ่พงศธรเต็มวง
ผิดมากไหมที่รักเขาจนหมดใจ ผิดมากไหมที่เขาบอกเคยรักเรา ถูกกล่าวหาว่าบ้า
วันที่สามมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบกับบรรพตไหทองคำเต็มวง
แต่วันนั้นที่เราจากกันจากไปแสนไกล ภายในใจไม่เคยลบเลือนเลือนไปจากเธอ
วันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพบกับนักร้องสาวเสียงดีดอกแคท็อปไลน์เต็มวง
ใจคนเราวันที่เขาเขี่ยทิ้งใครจะยิ้มได้โปรดบอกฉันที มีแค่ใจที่รักเขามาหลายปีเจ็บอีหลีมีแต่กินน้ำตา
วันที่ห้ามกราคมมาม่วนซื่นกับหมอลำระเบียบวาทศิลป์
เขา
เขาฮันนี่ฮันนี่เป็นคนไม่ไม่ไม่นี่ละไม่ไม่แล้วใจแปลว่ามีจากมือนี้ละมีแต่ของสุขอันของทุกข์อันของเงาบ่เอามาไกลบ่เอามาไกลเหลือเอาไว้ในใจของวันฉันจนตัวนั้นละมาย้อนใส่กา
วันที่หกมกราคมวันที่หัวเราะต่ออายุกับลิเกตลกนายกออฟ
ขณะนี้ก็กระหม่อมได้ชุบเลี้ยงราชบุตรของท่านเรียบร้อยแล้ว
ขอบใจเจ้ามาก
เติบโตมามีนิสัย
นิสัยเหมือนกูไหม
ดุเหมือนพระองค์ท่านเลย
ดีที่สุด นี่แหละที่กูปรารถนา
ปะทะตลกดังอรชรเชิญยิ้ม เก้าวันเก้าคืนสนุกสนานกับมหกรรมคอนเสิร์ตก็ยังเต็มที่สนใจติดต่อจองเมตตักหวายบวชนาคหมู่จองลงทานได้ที่ คุณบุญช่วยผู้แสนสะอาดโทรศัพท์ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ เก้าคุณลำพูนศรีสุริวงศ์โทรศัพท์ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เก้า เก้า แปด สอง สองคุณบุญเลิศภูมิรัตน์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สาม สาม สอง เก้า เก้า ผู้ใหญ่พัชระอาบวาลีโทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สาม เก้าผู้ช่วยสมพงษ์แป้นทองโทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม หกจองร้านค้าโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม แปด สาม ศูนย์ สาม ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง สี่ สาม หก สอง หนึ่ง งานนี้ได้บุญสนุกสนานคุ้มค่างานนี้พลาดไม่ได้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 